และอัปเดตล่าสุดนะครับผมใกล้เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับมังกร Sea Dragon ของเรานะครับผม เอาละครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผม OILLY TV นะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมก็อยู่กันในเกม DragonNest M Classic กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมเกมครับมีอัปเดตกิจกรรมใหม่มานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมสุขสันต์วันเก็บเกี่ยวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมแต่ก่อนไปอัปเดตกิจกรรมผมมีโค้ดมาแจกนะครับผมก็คือเข้าตรงนี้เลยครับสวัสดิการแล้วก็ เติมโค้ดนะฮะแล้วก็นี่ครับกรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ไปกดรับไป นี่ก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้ครับผมโค้ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันครับผมสุขสันต์เก็บเกี่ยวเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกก็เป็นกิจกรรม login นะครับผมเขาจะแจกตัวกล่องชุดเก็บเกี่ยวระดับ1มาแจกกล่องมาแล้วก็จะได้รับเหรียญแลก เอามาแลกไอเทมต่างๆเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมรับไปแล้วนะเดี๋ยวลองไปดูของในกล่องกันครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะต่อมานะครับผมช่องที่2ก็เป็น quest เหมือนเดิมเลย quest ลงดันรอบนอกมังกรนะครับผมเป็นด่านลาวาแล้วก็เกาะอีสเตอร์นะครับซึ่ง quest นี้ก็จะได้บัตรแลกชุดมังกรนะครับผมซึ่งด่านนี้ก็ยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวผมอัปเดตกันให้ฟังว่าจะมาวันไหนนะครับแล้วก็ต่อมาครับก็จะมี quest ทั่วไปนะฮะให้ลงผ่านด่านเหวลึกใดๆนะครับผม5ครั้งแล้วก็ด่านรอยร้าวโกลาหลหรือว่าด่าน Chaos Rift Plasma นะที่เอาไว้ใช้กุญแจกระต่ายหาเงินโกที่เทรดได้นั่นเองนะครับผมก็ดันนั้นแหละลง5รอบนะฮะนี่แล้วอันนี้ก็เป็น quest เติมคูปองสะสมนะครับ 6,800 คูปองก็ตามนี้เลยแล้วก็ต่อมาครับอันนี้จะเป็น quest กรอกพลังแฝงนะครับใครที่มาทำของช่วงนี้ก็ชิลเลยนะฮะได้ quest ด้วยกด off พลังแฝงไปทั้งหมด200ครั้งนะก็จะได้ quest ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็อะไรอ่ะใช้ค่าเหนื่อยล้าสะสมมากสุด 5,000 แต้มก็ขยันเล่นกันหน่อยอันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดดูนะว่าของในกล่องมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวไปลองดูกันนี่นะครับ login รายวันก็จะได้เป็นกล่องม่วงนี้มานะครับมาลองกดใช้ดูว่ามันจะได้อะไรนะฮะ นี่นะครับเนี่ยก็จะได้เหรียญเก็บเกี่ยวมานะครับเหรียญทองเหรียญเก็บเกี่ยวมาแล้วก็มันจะได้เป็นชุดเก็บเกี่ยวระดับ2นะครับคือมันจะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะฮะมาต่อก็จะเป็นระดับ2นะฮะเปิดไปเรื่อยๆเห็นไหม มันจะลุ้นเพิ่มระดับไปเรื่อยๆครับชุดเก็บเกี่ยวระดับ3ต่อเปิดไปอีกทีอันนี้ก็จะได้เหรียญทองมาอีก10นะครับแล้วก็ขึ้นอัปเกรดไปเป็นระดับ4ระดับ4ไปเป็นระดับ5ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆดู อ่ะระดับ 5 ก็ได้ 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ผมเห็นนะล่าสุดก็คือมันจะมีระดับ 10 นะฮะ ที่มันจะได้เหรียญทองเนี่ยประมาณ 2,000 เหรียญนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนี่ แล้วก็เก็บสะสมเหรียญทองเอามาแลกของเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้แบบ ชุดเก็บเกี่ยวระดับ 10 นะครับผม มันจะได้ 2,000 เหรียญทองเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ตามนั้นเลย แล้วก็อันถัดมาครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเติมสะสมนะครับผม อันนี้ 5,000 ตั๋วมังกร ได้บัตรกาชา 5 ใบ แล้วอันนี้เลยนะฮะ เติมเงินสะสม 50,000 คูปอง ก็คือจะได้ชุดแคสใหม่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับผมตามนี้เลยครับ นี่ชุดนักเรียนนะครับผมใครที่เคยเล่นภาค PC มานี่ก็คือแบบว่าโคตรเท่นะชุดนักเรียนเนี่ยใครอยากได้ก็เติมสะสม 50,000 คูปอง ประมาณเท่าไหร่เองเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ 50,000 คูปองอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเติมเองเนี่ยประมาณ 3,900 แต่ถ้าอยากจะเติมให้ถูกกว่านะครับผมก็แนะนำเติมกันที่ร้าน Junebiko Shop นะครับผมเติม DragonNest M Classic ครับถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดีรีวิวแน่นครับฝากกันไว้ด้วยฮะร้าน Junebiko Shop นะครับผมไปอัปเดตกันต่อครับนี่นะฮะแล้วก็มีเติมเงินสะสมแสนคูปองก็จะได้อีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็เติมเงินสะสม 300,000 คูปองครับอันนี้มันจะได้ตัว Blessing Stone นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นไอเทมเอฟเฟกต์พิเศษนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะฮะต้องรอดูสุลต่านที่เขาเติมกันนะครับ <laughs> รออัปเดตนะว่ามันจะได้อะไรบ้างนะฮะสำหรับ Blessing Stone อันนี้นะครับก็ใครอยากได้ก็ไปลองเติมกันได้นะฮะ แล้วก็อันถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นสายของสายเติมและก็จะเอาไว้ซื้อพวกกล่องเหรียญเก็บเกี่ยวเมื่อกี้นะครับ ก็ตามนี้เลยแพ็คก็ตามนี้แล้วก็มีแพ็คที่สามารถใช้เหรียญ C ซื้อได้ด้วยนะ ใครที่มีเหรียญ C เหลือๆก็เอามาซื้อกันได้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูพวกหมวดแรกของรางวัลกันบ้างนะครับผมไฮไลท์เลยก็จะเป็นฉายานะครับฉายาเพิ่ม P Attack M Attack แล้วก็เพิ่ม Damage Boss 1% นะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ 10,000 เหรียญเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ไปหาเก็บสะสมมาแลกกันได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นแพ็คพรของเทพธิดาเป็นแพ็คกาชาสีชมพูนะครับ100 ใบ อันนี้ก็แพ็คตั๋วงานฉลองก็จะเป็นตั๋ว แฟชั่นนะครับ สุ่มแฟชั่น100 ใบนะฮะก็มาแลกกันได้ อย่างอื่นก็คล้ายๆเดิม อันนี้ก็จะเป็นตรา S นะครับนะฮะอย่างอื่นก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ไอเทม สายฟรีก็สามารถทำกิจกรรมมาแลกกันได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะกิจกรรมใหม่ของเรา และอัปเดตล่าสุดนะครับผมใกล้เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับมังกร Sea Dragon ของเรานะครับผมเตรียมตัวเตรียมตี้กันไว้ได้เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะปลดล็อกหลังจาก 5 วันนะครับผมวันที่ผมอัดคลิปก็คือเป็นวันที่ 10 เดือน 9 นะก็คืออีก 5 วันเนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 15 นะครับเกาะลาวาเนี่ย จะปลดล็อกวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนี้แล้วนะครับอีก 5 วันเท่านั้นนะครับส่วนเกาะอีสเตอร์นะครับก็จะเข้าอังคารที่ 16 กันยานะครับผมแล้วก็เกาะที่พักพิงนะครับผมก็จะเข้าวันพุธที่ 17 กันยานะครับผมแล้วก็ด่านรังมังกรทะเลนะฮะด่านมังกรนะครับก็จะปลดล็อกวันที่ 18 กันยานะครับผมอันนี้จะเป็น กำหนดการที่อยู่ในเกมนะครับผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับเตรียมตัวเตรียมตี้กันไว้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับส่วนวิธีที่เราจะได้รับบัตรเข้าด่านมังกรก็คือนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับบัตรด่านมังกรนะครับ วิธีได้รับบัตรเข้าด่านมังกรนะครับก็คือต้องลงด่านรอบนอกมังกรนะครับผ่านด่านเกาะลาวาเกาะอีสเตอร์แล้วก็เกาะที่พักพิงนะครับผม เพื่อที่จะได้บัตรมังกรเพื่อที่จะไปลงด่านมังกรตามรูปภาพนี้เลยนะครับผม ส่วนโหมด Sea Hardcore นะครับผมมังกร Hardcore นะฮะต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับผมก็ มีประมาณนี้เลยนะฮะข้อมูลก็มีประมาณนี้เลยแล้วก็จำนวนครั้งที่ผ่านด่านก็คือ1ครั้งต่อสัปดาห์นะแล้วก็มีจำนวนครั้งช่วยต่อสู้รายสัปดาห์ด้วย10ครั้งนะฮะจะเป็นปาร์ตี้8คนนะครับผมสำหรับมังกร Sea Dragon นะฮะเตรียมปาร์ตี้กันให้ดีแล้วก็นี่ครับตัวอย่างของรางวัลของแดงระดับ L นะฮะ Legend นะครับจะได้รับอาวุธแล้วก็ชุดของ Sea Dragon ระดับ Legend นะครับ แล้วก็ประดับนะฮะประดับระดับ Legend นะครับแล้วก็วัตถุดิบนะฮะในการ craft อันนี้ไม่รู้ว่าจะ drop เป็นชิ้นเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรออัปเดตกันนะฮะว่ามันจะ drop ยังไงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมข่าวอัปเดตใหม่ของเกม DragonNest M Classic นะครับผมถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เย้